บุญอันใดก็ตามเมื่อโยมทำไปแล้วนะ ต้องเป็นใจที่บริสุทธิ์ ที่พึงกระทำ ศีลของโยมนั้นต้องมั่น ต้องบริสุทธิ์ต้องสะอาด นั่นก็หมายถึงว่าใจของโยมนั้นต้องสะอาด ไม่ได้หวังผลอะไรนอกจากความสบายใจ นะ เรียกว่าเชื่อมั่นในบุญกุศลนั้นไม่ลังเลสงสัยคือไม่เสียดาย ในทานก็ดี บุญนั้นจึงจะเต็มร้อย และถ้าบุญนั้นไม่เต็มร้อยโยมก็ต้องอ้างอธิษฐานบุญกุศล ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระรัตนตรัย ขอให้ท่านมาอำนวยอวยพรชัย ให้บุญกุศลของข้าพเจ้านั้นสำเร็จเป็นมรรคเป็นผลตามที่พระเจ้านั้นปรารถนา บุญนั้นที่ไม่สำเร็จนะ ที่เรียกว่าบุญนั้น ไม่ได้เต็มบุญเต็มร้อยเพราะว่าใจมนุษย์นั้น ศรัทธาความเชื่อไม่เต็มร้อย คือยังมีลังเลสงสัยในบุญบุญนั้นจึงไม่เต็มร้อยในความลังเลสงสัยนั้นเรียกว่า ยังมีการปรามาสในศีล ไม่มั่นในศีล เมื่อทำกรรมอันใดเกี่ยวกับธรรมก็ดีในบุญกุศลก็ดีมันจึงไม่ เต็มร้อยในผลบุญนั้นผลบุญนั้นจึงไม่สนองโดยในทันที จนกว่าบุญนั้นที่โยมทำนั้นสะสมเต็ม นะในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ตามมันถึงจะให้ผล เข้าใจไหมจ๊ะ